ภะคะวะโต
สุภธรรมสวัสดีทุกท่าน
สาวก สังโฆ
วันนี้ก็เป็นวันที่
สัง ฆังนะมา
20 เดือนสิงหาคม พ.ศ.
นะโม
2566 เป็นวันที่ 2
ตัสสะ ภะคะวะโต
ของการอบรมพระนวกะ
อะระหะโต
ของคณะสงฆ์อำเภอขุขันธ์ซึ่งอบรมที่โดม
สัมมา ทัสสะ
อเนกประสงค์โรงแข่งขัน
นะ
วัดกลางขุขันธ์
โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ก็ ท่านไปดูไปชม
สัมพุทธัสสะ
บรรยากาศ
นะโม
การอบรมพระนวกะ
ตัสสะภะคะวะโต
ที่ประมาณ
อะระหะโต สัมพุทธัสสะ
นี่ก็เป็นวันที่2ของการอบรม ก็ บรรยากาศเป็นเช่นไร ให้ท่านได้ชมบรรยากาศ การอบรมถวายความรู้พระนวกะกันในวันนี้นะครับ
เราขออนุญาตกราบอาราธนาพระเดชพระคุณได้เมตตา ธรรมบรรยายเป็นโอกาสต่อไปกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
ขอเรียนท่านเจ้าคณะอำเภอขุขันธ์ท่านอาจารย์ถามกรจันตปุญโญ ท่านรองอบรมความรู้พระสามเณรนวกะ325 รูปของคณะสงฆ์อำเภอขุขันธ์ ซึ่งได้ดำเนินการอบรม มาตั้งแต่ปี 2534 จนถึงปัจจุบันนี้รมพระนวกะ ก็คือ 9 โมงเช้า และที่อำเภอศิลาลาดก็ มีงานทำสามัคคีกรรมเช่นเดียวกัน ผมก็เอา ตาชั่งมาใส่ดูว่าผมจะไปทางไหน จะไปทางไหนจะไปขุขันธ์หรือจะไปศิลาลาด ก็เลย มา มีคำตอบว่า ศิลาลาดก็ หลวงพ่อพระเดชพระคุณเจ้าพระจังหวัด ก็ไปแล้ว ท่านรองเจ้าพระจังหวัดก็ไปแล้ว เราก็น่ามาที่นี่ แล้วก็อยู่ที่นี่แบบสบายๆไม่ต้องรีบร้อนอะไรมาก ถ้ารีบร้อนก็เดี๋ยวผมขอพูดสัก3 นาทีแล้วผมจะรีบวิ่งไปศิลาลาดไม่เอานะจะอยู่แบบสบายๆก็เลย มานึกถึงใน สมัย พุทธกาล พุทธเจ้าเนี่ย ให้เลือก จำเป็นต้องเลือกเนี่ย ผู้เจ้าเรานี่จะเลือก เทศให้พระสงฆ์ฟังก่อน ที่มีกลุ่มพระสงฆ์สามเณร มากๆผู้เจ้าเราเนี่ยก็จะตัดสินใจมีคนไปถามพระเจ้าว่า
สาธุ
ทำไมพระองค์จะต้องเลือกเทศ ให้พระสงฆ์ฟังก่อน
อบรมพระนวกะนะกนะ
นะ
พระเจ้าก็ถามโยม
บรรยายให้ถูกด้วยนะ
ฮะ
ท่านนั้นไปว่า
บรรยายให้ถูกด้วย
อะไรดู
ไม่ใช่สังฆทาน
โยมทำนาไหม
เราจะสังฆทานวัดเกียรนี่
เอา
สมมติว่ามีนาสามแปลง
คนทั่วไปรู้จักสังฆทานเนาะ
กนะ
นาแปลงที่หนึ่งเป็นนาดี
ญาติโยมมันสเกอ มันแดง
อันหนึ่ง
คือดำน้ำชุบนาดี
พระนวกะ
เขียนสาธุ
มาก
สาธุ
แปลงที่สองเป็นประเภทนา
สาธุสาธุครูบาอาจารย์
ปานกลาง ก็คือได้ผลไม่ดีทั้งแปลงที่หนึ่ง แปลงที่สามเป็นนาเลว คือทำไปแล้วมันก็ ไม่ค่อยจะได้ผล เพราะฉะนั้นก็เลยว่า พระเจ้าก็ถามชาวนาไปว่า ในนาสามแปลงนี่จะเลือกทำนาแปลงไหน เราก็คงจะตอบได้ก็ทำนาแปลงดี เหมือนกับที่ว่ามา
ในส่วน
วันนี้ ถึง
ปฏิทานต่อไป
ผมไป ที่อามาก็คงจะเหมือนว่า
ครูบาอาจารย์
เดี๋ยวไปช่วยกันพูดอบรมพระนวกะก็คงจะ ได้ พูดกันมา5 นาที10 นาทีแต่มาตรงนี้เนี่ย เป็นอำเภอบอกว่า นิมนต์ไปเลยนะถึงเพล และแถมตอนท้ายบอกว่าจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะลืม ตอนท้ายบอกว่าเนี่ยพระนวกะทั้งหลาย บอกว่าถ้า เอา ได้นักธรรมชั้นตรี อยากเรียนบาลีไม่มีที่ไป โน่นไปที่สำนักศาสนาพุทธศึกษาวัดเกียรติแก้วสามัคคีก็ได้ ตอนนี้ผมกำลังดำเนินการสร้างที่พัก จำนวน30ห้องเพื่อที่จะรับในส่วนของพระ ภิกษุ เข้าไป อยู่ ส่วนมากพระเณรนี่ก็จะ ไปเรียนแล้วก็ได้ม.3 ได้ม.6 เรียนบาลีควบคู่ไปด้วย พอได้ม.3 ได้ม.6 โดยส่วนมากก็ จะตัดสินใจ ลาสิกขาออกไป ไป เรียนไปศึกษาทางอื่นต่อไปก็ไม่ว่านะ ก็ ทุกคนก็ มีเป้าหมายชีวิตของ
ไม่ใช่
ตนเองและประการสำคัญก็คือ ก็ไม่ว่า ทาง ผู้จัด ได้หัวข้อให้พูดเรื่องความสำคัญ ของการศึกษาพระปริยัติธรรม ความสำคัญของการศึกษาพระปริยัติธรรมเนี่ย
สาธุ
ก็จะต้อง
แล้วก็ช่องอันนี้
มาพูดถึง การศึกษาพระปริยัติธรรม ที่มีคำพระอรรถกถาจารย์ต่อมาเนี่ย ไม่ใช่คำของพระพุทธเจ้านะ แต่เป็นคำพระอรรถกถาจารย์ก็ถือว่า คำพระอรรถกถาจารย์แม้จะไม่ใช่พระวิทยากร ถ้าพูดเรื่องความสำคัญของการศึกษาพระปริยัติธรรมเนี่ย จะพูดพระบาลีบทนี้ ศาสนทิฏฐิยาปณะปริยัติปมาณัง ศาสนทิฏฐิยาปณะปริยัติปมาณัง พอพูดคำนี้นะครับถ้า เรียนบาลี หรือแปลพระบาลีได้ จะเข้าใจทันทีเลยว่าโอ้โหคำนี้ มันยิ่งใหญ่ มันยิ่งใหญ่มากว่าศาสนทิฏฐิยาปณะปริยัติปมาณัง เพราะว่า ปริยัติ เป็นประมาณ แห่งความตั้งมั่นของพระศาสนา ปริยัติธรรมคือการศึกษาเล่าเรียนพระไตรปิฎก เป็นประมาณแห่งความตั้งมั่น ของพระศาสนา อันนี้เป็นคำพระอรรถกถาจารย์นะ ไม่คำพระพุทธเจ้า แต่บางทีเราถ้าไม่ได้เรียน พระบาลีก็เอาให้เป็นบาลีก่อนก็สมดังที่สมเด็จ